วัสดีค่ะ พี่น้องคะ เฮามาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปตอนนี้นะคะ พี่น้องเป็นช่วงที่กำลังติดตั้งระบบไฟ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ช้าแหน่นิดนึงค่ะพี่น้องเนื่องจากว่ารถในส่วนของการขนอุปกรณ์ไฟนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยินว่ารถเสียอ้าวพี่แองจี้สวัสดีค่ะ หาแนวกินได้หยังแน่นี่อุ้ย
มีแต่แนวต่ำจ้ะ
มีแต่แนวตำๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่แองจี้กับพี่หมอนอิงมาหาแนวกิน มาหาแนวกินหลังจากที่เจอกันตอนลงจากรถ แหมมีแต่แนวตำๆพี่น้องแต่แซ่บค่ะ อ้าวจ้ะ โอ้บัดตานี้ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวน้อยพ่นไฟใส่ละบัดตานี้พี่น้อง นี่พี่หมอนอิงกับพี่แองจี้มาหาแนวกินสวัสดีจ้ะสวัสดีรอบที่สอง <laughs> ได้หยังแน่
พี่จี
ไอ้ส้มตำอุ้ยปิ้งไก่น้อย <laughs> เขาเอิ้นปิ้งไก่น้อยบ่แบบนี้ <laughs> กินข้าวส้มตำ มาได้พี่หมอนอิงกับพี่แองจี้เป็นดาราให้เฮาได้ตอนนี้พี่น้องคะ
เดี๋ยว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 เธอเดี๋ยวเธอ
เป็นดาราให้ ปิ้งไก่น้อย <laughs> กินกับตำบักหุ่ง
ป้าแม่
จ้าเชิญแซ่บจ้า
เราต้องเข้าไปกินข้างในด้วยกัน
เอาเลยเอาเลย
เอาอีกไม้หนึ่งจะได้เป็น
ตามสบายค่ะ ไม้ละจักบาทคะนั่น อ๋อไม้ละ10 บาทจ้ะ ไม้ละ10 บาทไปแล้วพี่แองจี้ว่าได้สารพัดตำ สารพัดตำกับปิ้งไก่น้อยว่าซั่นหาแนวกินพี่น้องคะ หลังฮ้านพุ่นละเนาะ นั่นพี่น้องค่ะรวดเร็วทันใจแฮง เบิ่งหันนี่รถขนอุปกรณ์ไฟของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งมาฮอด ใช้เวลาบ่นานเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าโดยประมาณเพิ่นบอกว่าบ่เกิน40 นาทีก็บ่เกินอีหลีพี่น้องค่ะ รถ เกิดอุบัติเหตุคือ สิเอิ้นว่าเกิดอุบัติเหตุรถเสียว่าสิเบรกแตกพี่น้องเบรกแตก ซ่อมได้ซ่อมแล้วก็เดินทางมาต่ออาจจะช้านิดๆนะคะพี่น้องแต่บ่เป็นปัญหาเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือรถใช้งานซุมื้อพี่น้องคะก็ เกิดมันเพมันพังมันก็เป็นได้เนาะ เพราะฉะนั้นทีมงานแบบอุ้ยเห็นเพิ่น แบบขนตึงตังตึงตึงตึงตังมังหันในแป๊บเดียวพี่น้องน่ะเปิดไฟได้แล้วตอนนี้ ใช้เวลาบ่ทันฮอดครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง รถมาฮอดนี่บ่ทันพอครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว <laughs> เอาแล้วว่าตอนนี้อีพ่อแล้วว่าเอาส่ำนี้ก็พอแล้ว บ่ได้บ่ได้พ่อมันต้องเต็มระบบมันต้องเต็มรูปแบบ ใจเย็นๆมันต้องเต็มรูปแบบพ่อเอ้ยเอาส่ำนี้บ่ได้เนาะ ใจเย็นๆเนาะแม่เนาะ <laughs> เอาแล้วบัดตานี้พี่น้องเอ้ย เราบอกว่าเอาส่ำนี้ก็งามแล้วว่าซั่นน่ะมันแม่นบ่แม่มันต้องเต็มรูปแบบเด้เนาะแม่เนาะ มันต้องเต็ม
5ทุ่มได้เล่นบ่เนาะ
มันต้องเต็มรูปแบบแหมเนี่ยแล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว พอดีแล้วนะคะ3 ทุ่มนิดๆสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะรวดเร็วทันใจเนาะ โอ้ยเกิด เบรกแตกเบรกแตกพี่น้องรถเบรกแตก รถเบรกแตกกันเลยมันเป็นเหตุสุดวิสัยพี่น้อง นิดๆค่ะมันเกิดขึ้นได้ดีแล้วล่ะมันบ่เป็นอันตรายอีหยัง มาฮอดจอดถึงแล้วทีมเพชรหัวใจแกร่งมากนะคะมื้อนี้แบบซอยกันตึงตั้งตึงตั้งพี่น้องคะ ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่น้องแต่ว่าเสี่ยนนท์เราบอกว่าขอเวลาไม่เกิน40 นาที สุดยอดมากนะคะสุดยอดแฮงพี่น้อง สุดยอดแฮง ทีมเพชรหัวใจแกร่งนะคะตอนนี้ ค่ะ มาแล้วมาแล้วระบบไฟพี่น้องคะ พอเราอยากเบิ่งเราบอกว่าเอาว่าเอาละเอาส่ำนี้ก็พอแล้วเราว่านะคะเล่นเลยเราว่า <laughs> มันบ่ได้เนาะพี่น้องมันต้องเต็มรูปแบบ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มันต้องเต็มร้อยนะคะ โอ้ยคนหลายค่ะพี่น้องเลย คนหลายคนหลายคนหลาย คนหลายคนหลายพี่น้องคะ คนหลายคนหลาย อ้าวนี่ล่ะส่งกำลังใจซอยกันพี่น้องลางเทื่อเนาะมันเพมันพังรถเฮาก็บ่ฮู้ ขนาดรถเฮาใช้อยู่ซุมื้อก็ยังเพยังพังอันนี้เพิ่นก็ใช้งานซุมื้อคือกันพี่น้องคะเบรกแตกนี่อันตรายพี่น้องดีแล้วที่ บ่เป็นหยัง ที่บ่เกิดเหตุที่ คาดบ่ถึงอะเนาะ คนหลายพี่น้องคะคนหลาย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ เต็มที่แฮงทีมงาน แบบเต็มที่แฮง ทุกนาทีมีความหมายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้แบบ เขาเอิ้นว่าแล่นเฮ็ดงานเนาะ สุดยอดแฮง ส่งกำลังใจซอยกันพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจซอยกัน ย่างเบิ่งเนาะ ย่างเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไป คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆ พี่น้องหลายครับ พี่น้องทางเสลภูมิ ร้อยเอ็ด หลายแฮง หลายแฮง เพิ่นตามมาจากอาจสามารถ ตามมาจากหลายพื้นที่ หลายพี่น้อง หลาย เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งบ่เปิดบ่เบื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จะเป็นสุดยอดหลาย สุดยอดสุดๆไปเลยนะคะ
คือมืดแท้วะ
ทดสอบ ที่นี่เสียงจากเวทีทำการแสดงของหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เนื่องด้วยรถระบบไฟฟ้านะครับ รถแผนกทางด้านติดตั้งไฟแสงสีนะครับ ได้เกิดนะครับ รถเบรกแตกนะครับ พี่น้องครับ เข้าอู่ซ่อมนะครับ อยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยมาช้าแป๊บหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคือขออภัยพี่น้องครับ อีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ
นั่นละค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่
คงเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราทำการแสดง 3 ทุ่มตรงโดยประมาณ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานขึ้นกล่าวเปิดงานครับ แต่ว่ามื้อนี้ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ ถือว่านะครับ คงอาจสิเลทไปบ่กี่นาทีหรอกครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้นะครับ เราติดตั้งเสร็จเราก็จะทำการแสดงเลย วันนี้ขอบคุณไปยังผู้จัดด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องครับเสียสละเวลาอันมีค่าครับ มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ระบบเสียงบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ แสงสีก็แค่นะครับ คือผมว่าไปเมื่อกี้ละนะครับ เกิดการล่าช้าทางด้านรถบรรทุก ระบบไฟเฮานะครับ ได้เกิดการเบรกแตกนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจรอเท่านั้นก็ทดสอบระบบเสียงแล้วก็สิเล่นเลยนะครับ ฉะนั้นแฟนๆที่อยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ต้องโอ้เอ้ลังเลใจนะครับ รีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลย อีกไม่กี่อึดใจรอเท่านั้นนะครับ ก็จะเปิดทำการแสดงนะครับ อีกไม่กี่อึดใจรอเท่านั้น มีเพื่อนตามเพื่อน มีพี่ตามพี่ มีน้องตามน้องนะครับ รีบซื้อบัตรกันเข้ามานะครับ จับจองมองหาที่นั่งกันได้เลย วันนี้ขอบคุณไปยังพ่อค้าแม่ค้าหลายๆนะครับ ให้ค้าขายขายดีขายดีกันทุกร้านเด้อนะครับ ณ ที่ปีหนครับ สถานที่ตรงนี้ทีมงานสาวน้อยแพงเฮาได้มีโอกาสมาเปิดตามการแสดง หลังจากที่ตะล่อนตะล่อนไปทุกจังหวัดนะครับ เรามีงานทุกวัน ออกงานซุมื้อนะครับ
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบรกแตกที่ซ่อมได้คือว่าเนาะ ถ้าเกิดอันตรายถ้าเกิดเหตุบ่คาดคิดมันจะหลายกว่านั้นพี่น้อง นี่ได้แวะข้างทางซ่อมแล้วก็มาช้านิดๆพี่น้องคะแต่ก็มาฮอดจอดถึง และใกล้จะเริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ ตอนนี้ส่งกำลังใจซอยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งกำลังใจซอยสุขุสุขคนกันต่อไปพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ